สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ Map Anime Adventure นะครับ โอ้โห และเป็นข่าวดีที่สุดในปีนี้เลยสำหรับพี่นะครับ ถึงกับขนลุกทั้งตัวเลยนะ ก็เป็นช่วงเวลาเที่ยง 39 นาทีนะครับ ทางโกมุก็ได้ทำการโพสต์ 1 คลิป ที่มีชื่อคลิปว่าอะไรเอ่ยนะครับ หรือว่าเป็น question mark และมีคำประกาศเพิ่มเติม หลังจากที่ไม่ได้ประกาศมาเป็นระยะเวลาเกือบ 1 ปีเต็มนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 11 เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เอ้ย น่าจะประมาณ 11 เดือนนะครับ อาจจะไม่ถึง 11 เดือนสิ ต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันก็ 11 เดือนแล้วนะครับ นี่เนาะ ก็ทางตัวเกมได้ประกาศแล้วนะครับ หลังจากที่เราก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแบบนี้มาระยะเวลานานมากนะครับ ตั้งแต่ที่มันปิดไปพี่ก็ได้พยายามไปนั่งดูนู่นนี่นั่นนะครับเขาโดนลิขสิทธิ์อะไรบ้าง ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้าง และในที่สุด ใครกำลังมีปัญหาการ AFK Farm ใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T-Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ เทพเจ้าของเรากลับมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปที่เขาเรียกว่า ทำการย้อนความหลังนะครับ ที่เราเคยผ่านๆมาทั้งหมดนะ พี่ยังเน้นย้ำเสมอว่าทางตัวเกมโดนปิดมาทางตัวเกมเนี่ยไม่ได้โดนลบออกนะครับ แค่โดนปิดพักไปเฉยๆนะครับ ก็เลย ยังรู้สึกว่ายังเชื่อมั่นว่ามันจะกลับมานะ เสียงพี่มันจะดูแปลกๆไปนิดนึงเพราะเพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็ พี่ยังจำได้อยู่นะครับ ว่ามันมีคนคนหนึ่งที่เขาด่าแบบนี้ยับเป็นว่าเรียกว่าพวกที่ด่าแบบนี้เยอะๆนะครับ อย่าให้เห็นว่ากลับมาเล่นแล้วกันเนาะด่าแบบไม่น่าให้อภัยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็เขาได้บอกว่า the adventure continues นะครับ ก็คือการผจญภัยจะไปต่อนั่นเองเนาะ แล้วก็มีspoil ตัวละครไว้พื้นหลังด้วยนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย มันอาจจะเป็นการดัดแปลงจากอนิเมะ ทั้งหมดเลยนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ไม่ชัวร์ว่ามาจากเรื่องอะไร ใครรู้แวบๆก็คอมเมนต์ได้ แต่รู้สึกถึงนึกถึง DO เลยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าอาจจะเป็นไอเซนก็ได้ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ ให้ด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งตื่น เสียงเพิ่งตื่นขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากตรงนี้กันดีกว่าว่าเขาพูดอะไรไปบ้างนะครับเนาะสำหรับแบบ Anime Adventure ที่พวกเรารอคอยนะครับเขาบอกว่านี่นะครับ it's been while นะครับ ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะจะซูมจอให้น่าจะดีกว่านะครับปึ๊บ อ่ะซูมผิดจอนะฮะตัวที ชึบนี่เลย แวบอ่ะนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้มาเรามา talk เอ้ยเรามา talk เลยวะเดี๋ยวอีกสักพักพี่น่าจะขึ้น stream นะครับไม่แน่อาจจะขึ้นก่อนลงคลิปนี้เนาะนี่เลยนะครับอ่ะก็เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ก็คือผ่านไปนานพอสมควรแล้วเนื่องจากเหตุผลต่างๆ เราจะไม่สามารถพูดอะไรได้เป็นเวลาหลายเดือนนะครับ ก็น่าจะขึ้นเกี่ยวกับ หมายกฎ ทาง DMCA หรือเปล่านะครับ อันนี้เขาเลยบอกว่าไม่สามารถพูดอะไรได้ ตรงนี้เนี่ยพี่ก็รู้สึกมันเชื่อมโยงกับกฎหมายนะครับ ที่ถ้ามันขึ้นศาลอยู่นะครับ มันจะไม่สามารถพูดอะไรได้เลยนั่นเองนะครับแสดงว่าเขาโดนหนักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่นะแต่เขาบอกว่าแต่นะครับ พวกเขาเนี่ยยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องให้กับ Roblox อยู่นะครับ เนื่องจากมีงานมากมาย เกี่ยวกับที่ทำกับ Anime Adventure นะครับเห็นปะ ก็คือทำแผนมาเยอะนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาแทบจะรอไม่ไหวที่จะโชว์อะไรให้เราดูแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างมันกำลังแบบเรียกว่าต้องรอสักพักหนึ่งนะครับตามนี้นะครับ ก็คือเขากำลังเดี๋ยวเขาจะเปิดโพลมานะครับ เปิดโพลมาให้เราโหวตแล้วก็จะเป็น เรียกว่า sneak ให้เราดูเพิ่มนั่นเองนะครับเนาะ โอ้โห แม่งตอนนี้พี่รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ เป็นอะไรที่รู้สึกไม่ได้รู้สึกมานานแล้วนะบอกเลยว่าขนลุกแบบสุดๆไปเลยนะครับ ตื่นมาแล้วเห็นคนแท็กอ่ะก็คือมีคนเรียกมากมายเลยนะครับให้พี่รีบทำเนาะแต่ว่าเราไม่รีบนะครับ เราไม่ใช่คนที่ด่าเกมแบบสุดๆสุดโหด แล้วก็ด่าแบบหาเสียเทเสียแต่ยังเกาะกระแสแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับ ไม่ใช่พี่บอกไว้ก่อนนะครับ พี่ชอบแบบไหนก็คือชอบแบบนั้นเนาะแล้วก็ ในระหว่างที่เขากำลังทำการ maintenance ไอ้มีนไอ้อะไร maintenance แล้วในระหว่างนี้นะครับเขาบอกว่าที่เขาปิดไปเนี่ยก็คือให้เรารอ เรียกว่า คือทำความเคารพเกี่ยวกับตัว แบรนด์ Roblox นะครับที่ทำการปิด map ไปเนาะเพราะบางคนก็ด่านะครับ ไม่ว่าจะเรื่อง map ที่โดนปิดไปนะครับ ในสาเหตุของ DMCA ที่ My Hero นะครับทาง GameFab ได้ซื้อมา ก็มีคนมาด่าทาง Roblox เยอะนะครับ ว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้เกมที่เปิดมาก็แย่อะไรพวกนั้นนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดของตัว Roblox นั่นเองเนาะ อ่ะนี่เขาก็บอกต่อนะครับว่าทีมงานพวกเขาที่เขาคุยกับเดี๋ยวพี่สรุปง่ายๆเลยคือทางตัว ทีมงานของ EA เนี่ยได้คุยกับในส่วนของ map ไอ้เจ้าเรียกว่าผู้บริหาร Roblox ละกันนะครับ เรียกงั้นละกันเนาะอ่ะได้คุยกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ที่เขาเรียกว่าเป็นวิศวกรของ Roblox หรือเปล่าengineer Roblox นะครับหรือว่าเจ้าของ Roblox โดยตรงเลย อันนี้ที่เขาบอกไว้นะเป็นแบบนี้นะครับ Quick Chat Roblox Exclusive นะครับ ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะของคนที่ทำสร้าง map แล้วก็มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งนะครับ ทางตัว Roblox เขาจะมีทีมงานดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ไม่ได้ดูแลแบบเวอร์ขนาดหรอก ก็เหมือนเป็น partner อะไรประมาณนั้นนะ partner Roblox ของ ตัวคนสร้างประมาณนั้นนะครับก็จะสามารถส่งพวกข้อความหรือว่าอะไรไปถามเขาได้ไปขอความช่วยเหลือนะครับทางตัว Roblox เขาก็ช่วยกันแบบยาวนานมากนะครับอย่างที่เขาบอกเนาะก็คือให้เราทำความเคารพนี่นะครับ respectful of official brand on Roblox นะครับก็คืออะไรที่มันเป็นของ Roblox โดยตรงให้ทำความเคารพด้วยอย่าไปก้าวก่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าอันนี้เขาคงเข้าใจแหละว่าในสิ่งที่เขาทำมันผิดนะครับเพราะเขาไม่ได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์มาโดยตรงเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขายังมีงานที่ต้องทำอีกมากมายนะครับไม่สามารถหยุดได้ในตอนนี้เนาะยังทำไม่เสร็จอ่ะประมาณนั้นนะครับเขารู้ว่ามาตรฐานเนี่ยมันได้ถูกยกระดับขึ้นนะครับในส่วนของ Roblox ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลด FPS นะครับหรือ map ใหม่ๆที่มาที่มีหน้าของ Quality of Life ที่เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เขาก็พยายามให้เต็มที่อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะผลักดันความคาดหวังของเราไปให้ถึงจุดสูงสุดเนาะแล้วก็เขาบอกว่าโปรดอดทนอีกสักหน่อยนะครับมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการผจญภัยนั่นเองนะการผจญภัยยังจะต้องไปต่อนะครับแล้วก็พบกันใหม่เร็วๆนี้นะครับในระหว่างนี้โอ้พูดแล้วก็ขนลุกไปเหมือนเดิมนะครับโคตรขนลุกเลยนะ ในระหว่างนี้นะครับก็เรียกว่าทางตัวเกมเขาก็รออยู่นะครับไม่ใช่ตัวเกมสิตัว dev นะครับเขาก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะดูว่าชุดทีม Developer ของ map นี้นะครับจะกลับมาทั้งหมดหรือเปล่า Real Hawk โดนลดยศนะครับจากที่เคยเป็น Developer เหมือนจะเหลือแค่ Contributor แล้วนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้มีเป็น Developer นะแล้วก็เราจะเห็นว่า Developer แบบนี้เนี่ยหายไปหมดเลยนะครับไม่มีใคร on เลยนะณตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าโดนถอดยศกันทุกคนหรือเปล่านะครับแต่จากที่เราดูคือ Brace หรือ Blast นะครับที่กลายเป็น dev ของ map Anime Vanguard เนี่ยก็มาอยู่แบบนี้มาอยู่ในนี้แล้วนะครับแล้วก็เหมือนจะไม่อยู่ในดิสนี้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับดิสของ A เนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเย็นนี้อาจจะมีขยี้ของคำพูดใครบางคนนะครับไม่เย็นหรอกก็อาจจะขึ้น stream ก่อนคลิปนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเรามาสร้างเรื่องกันสักนิดนึงหลังจากที่เราไม่ได้เมาส์มอยกันนานนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใน live stream ดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนี้นะผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับเมื่อกี้เสียงน่าจะหายไปก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเมื่อกี้เสียงหายโทษทีนะครับ เราจะรอดูว่าใครที่เคยพูดอะไรไว้จะคืนคำพูดหรือเปล่านะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ